หลังจากคราวที่แล้วเราระบายชามไปแล้วนะคะเป็นชามอันเดิมนี่แหละถ้วยขนาดใหญ่อันเดิมนี่แหละค่ะคราวนี้จะมีผลไม้เข้าไปก็คือองุ่นเราจะระบายแบบเปียกบนเปียกเหมือนเดิมใช้พู่กันขนาดใหญ่อาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ อันนี้เบอร์ 42.5 อันนี้ 2.5 นิ้ว อันนี้ล่ะไม่มี 40 มิลอันนี้ 2.5 นิ้วนะ ใช้พู่กันแบนขนาดใหญ่นะคะเพื่อระบายน้ำให้ทั่วทั้งชิ้นเลย ส่วนบริเวณที่เป็นจุดสว่างสุดเนี่ย นะคะขอบชามบนผลไม้องุ่นเนี่ยมันจะมีเป็นผิวเรียบแล้วก็ค่อนข้างมันจะมีจุดสว่างสุดในแต่ละลูกนะคะจะต้องเว้นไว้ลูกไหนที่โดนแสงหรือว่าลูกไหนที่มันซ้อนอยู่ข้างล่างมันมืดมันไม่มีแสงเข้าเราก็ไม่ต้องเว้นไฮไลท์ไว้ส่วนขอบชามเราก็เว้นไว้ระบายน้ำเลย เอาพู่กันจุ่มน้ำให้ ชุ่ม จากนั้นระบายน้ำไป บริเวณจุดสว่างสุด เราจะมาเช็ดทีหลังก็ได้นะใช้วิธีการเช็ดเอา มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการกั้นกาวแต่ครั้นี้ใช้วิธีการ กั้นมือเอาแล้วกันใช้มือ ลบ ข้างในด้วยข้างในเราก็เปลี่ยนเบอร์พู่กันหน่อย พู่กันเล็กลงข้างใน ตรงบริเวณที่เป็นจุดสว่างสุดของ องุ่นผลองุ่นเราก็เดี๋ยวเราค่อยมาเช็ดเอาทีหลัง แต่บริเวณนี้ที่บริเวณที่เป็น ขอบภาชนะเนี่ย เราเว้นนะ เราใช้วิธีการเว้น เสร็จแล้วก็ลงสีเลย รีบลงสีหน่อยเพราะเดี๋ยวจะแห้ง ใช้ สีม่วง ลงไปที่ผลองุ่นก่อน สีม่วงอ่อนๆ แตะลงไป บริเวณที่เป็นเงาอ่ะ เหลืองบ้างก็ได้นะ ผสมผสมกันไป ผสม สีน้ำเงินเติมไปเล็กน้อยบริเวณที่ด้านที่เปิด ด้านที่เป็นเงา ด้านนี้จะเป็นเงา เราทับไปก่อนนักเรียนเดี๋ยวเราค่อยมาเช็ดทีหลังไอ้ที่เป็นจุดสว่างสุด ที่อยู่ในผลไม้ ยกเว้นตรงขอบภาชนะนะ หรือจะมาเช็ดทีหลังก็ได้นะแต่สำหรับครูครูจะเว้นไว้ สีเข้มไป วางไปคร่าวๆ วางสีอ่อนๆเข้าไว้นะคะอย่าสีเข้มนะ น้ำหนักสีอ่อนๆเข้าไว้ บรรยากาศโดยรวมของภาพชิ้นนี้มันจะออกสีม่วงฟ้า สีม่วงจากองุ่นเนี่ย ม่วงแดงนะ สีน้ำเงินผสมสีแดงให้ปริมาณของสีแดงมากกว่าน้ำเงิน มันก็จะเป็นม่วงแดง ครูจะเจือสีอื่นๆเข้าไป ผสมไปบ้างในขณะที่สียังเปียกอยู่ หยดลงไปหยอดนะหยอดลงไป เห็นไหมคะว่าน้ำเขาจะแห้งเร็วมาก สร้างบรรยากาศโดยรวมของภาพ จากนั้นเราปล่อยให้แห้งนะคะ กระดาษเขา รับน้ำได้ประมาณนี้ ถ้าสีเข้มเกินไปประเดี๋ยวมันจะแก้ไขยากนะคะ อ่อนๆไว้ก่อนเพื่อเราจะได้ สร้างบรรยากาศโดยรวมของภาพ นะคะตรงที่บริเวณที่เราไม่ระบายน้ำตรงขอบจานเขาจะไม่โดนสีเห็นไหมคะ เขาจะเห็นเป็นขอบกระดาษชัดเจนนะ จากนั้นปล่อยให้แห้ง